อโกทัง แม้เรายังไม่หมดกิเลส ยังมีความโกรธแต่ก็ต้องเก็บความโกรธเอาไว้ นะจ๊ะเก็บเอาไว้เพื่ออะไร เพื่อที่ให้มันล่มสลายไป ไม่ใช่เก็บเอาไว้เดี๋ยวฉัน เดี๋ยวเอามั่งอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะ ถ้าอย่างนั้นต้องปล่อยความโกรธไป นี่นะ ก็คือความไม่โกรธเนี่ย เก็บความโกรธไว้ทำไมล่ะก็คือไม่เก็บความโกรธนั้นเรียกว่าอโกธะ คือเรายังโกรธอยู่แต่ไม่เก็บเอาไว้ในใจ นี่ไงเอาคลายตัวมันออกไป เพราะโกรธมันก็เผารนตัวเราเนะเพราะคนกลุ้มคือเรา นี่นะ